ผมกันนะ ผมนางก็เดี๋ยวก็สั้นๆยาวๆขาดๆอันนี้เราก็จะมาต่อกันแค่นี้ เราจะใช้กันแบบ โอ้โหเป็นเนี่ยต่อก็ไม่แพงโคตรจะถูกยาวเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ
สองร้อยเอง
เออไป สองร้อยไม่ได้แล้วแก แหมพูดเต็มราคาตกเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราจะต่อกันจน ต่อแบบโบราณโบราณ นี่ผมแท้ทั้งนั้นเลยค่ะนะไม่มีผมเทียมเลยนะนี่เห็นป่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
มันถ่ายถ่ายแล้วมันแต่รู้นะ
อืมอันนี้เออโอเคอะไรนะ
มันถ่าย
อันนี้ก็ได้เป็นชั้นลูกค้าก็โอ้โห กินอิ่มก็ไอ้นี่เลยนี่สวยแล้วค่ะหนึ่งชั้น เดี๋ยวเราก็ต่ออีกชั้นนึง นี่ชั้นสองแล้วค่ะเดี๋ยวตรงกลางอีกชั้นนึงค่ะผมสวยมากเห็นไหมคะ ผมสวยมากๆนี่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาครึ่งหนึ่ง ก็ ทำสีอีก
โอ้หน้ามากเลยว่ะ
หนาก็ให้มากมายผมฉันน่ะมีคุณภาพนะคะผมฉันน่ะเรียกอะไรล่ะไม่มียัดไส้ค่ะเนื้อเนื้อล้วนๆนะคะเห็นป่ะเนี่ยต่อแล้วสวยเลยนี่หนาเลยไปดูกระจกข้างหลังเดี๋ยวเอาเล็มปลายนิดนึง ลงสีต่อเรียบร้อยแล้วสวยเลยไหมคะจากนั้นผมนั่นน่ะสวยแล้วเนี่ยเห็นป่ะต่อหนาเลยค่ะสองชั้นครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงสีน้ำตาลแดงประกายม่วงนะคะ
แค่ดูไม่รู้ว่าตอผมไหมนะ
มองไม่รู้แล้วเพราะจะนาต่อรับประกันว่างามอันนี้หลงมาได้ไงเส้น อันนี้สวยเลยมั้ยเนี่ยสะพังเลยมั้ยคะถูกใจนางค่ะ
อะไร
อันนี้เราก็ใส่ตัวนี้ด้วยนะคะนี่ตัวบำรุงนะคะ สำหรับผมเสียนะคะ
ว่าหน้าคนไทยใหญ่ก็
กันเคมีค่ะมันเคลือบเงาเสร็จสวย มีทุกอย่างดีๆให้ลูกค้าแต่ไม่แพงจ้ะ
อยากได้สี่สี่ของทำไม่ได้
หรือบอลทำแล้วหน้าดำ ถ้ายิ่งสีเทานะนางก็ไปเลยเพราะว่านางก็จะแต่งหน้าลงสีกันแล้วนะคะ ต่อด้วยลงสีด้วย แล้วก็เดี๋ยวพ่นด้วยสปานาโน เดี๋ยวเพื่อได้ติ๊บบ้างลูกค้า
ครับ
อืม พ่น ทำลงสีเรียบร้อยแล้วพ่นด้วยสปานาโนนะเดี๋ยวก็ทำเล็บเสร็จแล้วเรามาเซตกันด้วยเราต่อเสร็จลงสีออกมาสวยแบบไหนนะคะลงสีด้วยเงาเด้งเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมคะนี่ สวยเสร็จแล้วค่ะ ดูสิโอเคเงาเด้งเลยไหมนี่ลงสีแล้วก็ ลงสีเสร็จแล้ว ลงสีแล้วก็พ่นด้วยอยากจะตีมือด้วย ไอ้นี่สปานาโนเห็นไหมสีออกมาปิ้งเลยนี่เราต่อด้วยนะสวยมากมองไม่เห็นปุ่มเลยนะคะเพราะมันเป็นด้านในเราจะเว้นข้างล่างไว้ชั้นหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับไอ้นี่เห็นไหมมองแล้วธรรมชาติมาก อืมโอเคหันมาดูสิ โอเคถูกใจไหมคะ อืมอืม ไม่ค่อยให้เห็นหน้ากลัวอายอายกล้อง
อืม
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะดูได้ติ้วเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกๆคน ผมกันนะ ผมนางก็เดี๋ยวก็สั้นๆยาวๆขาดๆอันนี้เราก็จะมาต่อกันแค่นี้ เราใช้กันแบบ โอ้โหเนี่ยต่อก็ไม่แพงโคตรจะถูกยาวเยอะแยะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ
สองร้อยเอง
เออไป สองร้อยไม่ได้แล้วแก แหมพูดเติมราคาตกเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราจะต่อกันก่อน ต่อแบบโบราณโบราณ นี่ผมแท้ทั้งนั้นเลยค่ะนะไม่มีผมเทียมเลยนะคะนี่เห็นป่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยมันถ่ายถ่ายมันมันแต่รู้นะ
อืมอันนี้เออโอเค อะไรนะ
มันถ่าย
อันนี้ก็ได้เป็นชั้นลูกค้าก็โอ้โห กินอิ่มก็ไอ้นี่เลยนี่สวยนะคะหนึ่งชั้น เดี๋ยวเราก็ต่ออีกชั้นนึง นี่ชั้นสองแล้วค่ะเดี๋ยวตรงกลางอีกชั้นนึงค่ะผมสวยมากเห็นไหมคะ ทำสีอีก
โอ้หน้ามากเลยว่ะ
หนาก็ให้มากมายผมฉันน่ะมีคุณภาพนะคะผมฉันน่ะเรียกอะไรล่ะไม่มียัดไส้ค่ะเนื้อเนื้อล้วนๆนะคะเห็นป่ะเนี่ยต่อแล้วสวยเลยนี่หนาเลยไปดูกระจกข้างหลังเดี๋ยวเอาเล็มปลายนิดนึง ลงสีต่อเรียบร้อยนะสวยเลยไหมคะอยากได้ผมนั่นน่ะสวยแล้วเนี่ยเห็นป่ะต่อหนาเลยค่ะสองชั้นครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงสีน้ำตาลแดงประกายม่วงนะคะ
ไม่ดูไม่รู้ว่าเต้าใช่ไหมอะ
มองไม่รู้แล้วเพราะเจนาต่อรับประกันว่างามอันนี้หลงมาได้ไงเส้น <laughs> อันนี้สวยเลยมั้ยเนี่ยสะพังเลยมั้ยคะถูกใจนางค่ะ
มันอะไร
อันนี้เราก็ใส่ตัวนี้ด้วยนะคะนี่ตัวบำรุงนะคะ สำหรับผมเสียนะคะ
มันก็น่าคนไทยหลายทุกคน
กันเคมีค่ะมันเคลือบเงาเสร็จสวย มีทุกอย่างดีๆให้ลูกค้าแต่ไม่แพงจ้ะ
อยากได้สีสีของทำให้
ริบอนทำแล้วหน้าดำ ถ้ายิ่งสีเทานะนางก็ไปเลยเพราะว่านางไม่ค่อยจะแต่งหน้าลงสีกันแล้วนะคะ ต่อด้วยลงสีด้วย แล้วก็เดี๋ยวพ่นด้วยสปานาโน เดี๋ยวเพื่อได้ติ๊บบ้างลูกค้า
หา
อืม พ่น ทำลงสีเรียบร้อยแล้วพ่นด้วยสปานาโนนะเดี๋ยวก็ทำเล็บเสร็จแล้วเรามาเซตกันด้วยว่าเราต่อเสร็จลงสีออกมาสวยแบบไหนนะคะ